มามาที่พี่น้องพอของดีแล้ว
มาวันนี้หมานมากเอาไหมนะ
มาวันนี้หมานมาพี่น้องเอ้ยเฮงเฮงพูดเป็นหมู่เลยพี่น้องพี่น้องพูดพูดพูด เอ้ยเก็บกันเด้อ
นี่ยัง บ่เฮ็ดผีเบื่อที่
พูดพี่น้อง
เฮ็ดขาต่ำเนี่ยบ่แม่นนะเห็นอะไรงง หน้าเล่ๆแต่แม่นเออแม่น
โอ้ยสะอ่อนนี่พี่น้องเอ้ยพูด
ป้าเดี๋ยวเอามาเก็บเก็บเก็บ
เอ้ ยว้ายไม่สูนหายซะ
เก็บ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 โอ้ยตายบัดนี้
เฮ้ยบ่ให้เก็บเด้อ เฮ้ยดูดู
ก็ได้ดอกเดียวอีนางได้สี่ดอกห้าดอก
ดูดู
โอ้ยดอกห้า
พี่นะ สวัสดีค่ะ พบมาพอกันอีกแล้วมื้อนี้ มาหาเห็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องกำลังย่างขึ้นภู เอาคือบอกจ้ะ โอ้หมอน โอ้ ปวดปวดเบาเฮ็ดก่อแดงปวดเอาเฮ็ดน้ำหน้าแร่ หากระย่างขึ้นหากระเพาะพี่น้อง กำลังย่างสิไปหาเฮ็ดพี่น้องขึ้นภู บรรยากาศ
ไปน้ำหัวหน้านะ
บรรยากาศทั้งภู เมื่อยค่ะเมื่อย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  สิได้บ่พุมือนี่ รอเบิ่งก่อนพี่น้อง รอเบิ่งรอเบิ่ง นะวิวทิวทัศน์ พี่น้องหาเห็ดกันเลย เยอะแยะ มาบ้านนี้แล้วค่อยรอชมว่ามันสิได้หรือบ่ได้ โอ้ เฮ็ดหยังพี่น้องเห็ดละงู อืม เห็ดละโงกขาวพี่น้องโอ้โอ้ตาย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  นี่จ้ะ โอ้โหหมู่หนึ่งพี่น้องสี่ดอก
โอ้งเขา สองลูกสามลูกเอ้ยเอ้ย
จัก
ไอ้เดี๋ยวย่านบ่หลงเฮาย่านหลง มึงถ่ายเฮ็ดหยังนะมึงถ่ายเอาเฮ็ดหยังมันเป็นหมู่บ่
ก็ได้ เอ้ย เท่าอันนี้เท่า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 บ่เอามัน หาดอกไม้หาดอกไม้มันเท่า อืมดอกพวมจุ่มปลุดปิลิด เขาเจ้าได้เฮ็ด เห็ดอะไร ว่าเห็ดปลวก อืม เห็ดปลวกพี่น้อง
ที่ก่อให้นะ
อืม
หน้าแหล่ๆให้นะ
อืม
อืม ไปจะน้ำโขดหินถึงเนาะ
อืม
เฮ็ดอย่างที่ได้จะได้ถ่ายรูปเอาเดี๋ยวนี้ ก็คือบ่มีอย่าง
มามาที่พี่น้องพอของดีแล้ว
มาวันนี้หมานมากเอาไหมนะ
มาวันนี้หมานมาพี่น้องเอ้ยเฮงเฮงพูดเป็นหมู่เลยพี่น้องพี่น้องพูดพูด พูด เฮ้ยเก็บกันเด้อ
นี่หยัง บ่เฮ็ดผีเบื่อที่
พูดพี่น้อง
เฮ็ดขาต่ำเนี่ยบ่แม่นนี่เห็นอะไร หน้าเล่ๆกับแม่นเอ้ยแม่นน่ะ
โอ้ยสะอ่อนนี่พี่น้องเอ้ยพูด
ป้าเดี๋ยวเลยเอามาเก็บเก็บเก็บ
เฮ้ ยว้ายไม่สูนหักซะ
เก็บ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 โอ้ยตายบัดนี้
เฮ้ยบ่ให้เก็บดอกเด้อ เฮ้ยดูดู
ก็ได้ดอกเดียวนี่นางได้สี่ดอกห้าดอก
พูดอ่ะ
โอ้ยดอกนึง
พูดอ่ะ เฮ้
เห็นละงง
ยเห็นละโง่พี่น้องเอ้ยพูด
ตายบัดนี้
อ่อนซ้อนเนี่ยพูดพูดพูด
อ่อนซ่อนขนาดเลย
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยหมาน อืม อืมอืม อืม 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 ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยใหญ่ๆตุ่มๆวู้ยเต็มกระตาเลยพี่น้องพี่น้อง อ่อนซ้อนเด้จ้า เห็ด อะไรไม่รู้เห็ดหน้าแร่ เห็ด อะไรไม่รู้เห็ดก่อแดง อืม ผดผดบ่เห็ดหน่อยนี่เนาะ อืม ไหนพี่น้อง เพิ่นอยู่ในโขดหินพี่น้องโอ้อ่อนซ้อนเพิ่นเด้โอ้ยได้แต่อันนั้น หมุนเลย อืม โอ้ยโง่อีกแล้ว เฮ็ดอย่างโคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ดอันนี้พี่น้อง <laughs> ดอกมันเริ่มเติมเลยอืมเห็ดไข่เห็ดไข่ก็เห็ดมันโอ้ยขาบักใหญ่
จิ้มเลย
อืมพี่น้อง พูดอดซอดมาพี่น้องอู้ยตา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 ยไข่เป็ดพี่น้องไข่เป็ด ไข่เป็ด อึ๊บโอ้บ่มีมีดเลยมีดอยู่ก้นกระตะ ไข่เป็ดพี่น้อง เพื่อ ผมให้เว้าพี่น้องเลย เฮ้ย อ่อนซ่อนหลายพี่น้องเลยเฮ็ดมือนี่ บ่ให้เว้า โอ้เฮ็ดเพิ่งเข้าเฮ็ดเพิ่งเข้าพี่น้องเฮ็ดเพิ่งหวานเฮ็ดเพิ่งเข้าโอ้ดอกงามขนาดได้สามดอกพี่น้องเอ้ย
คือเห็นถุงเขา อ๋อแม่ เอ้ยจะดอกค่ะ เอ้ยเดี๋ยวค่ะเอ้ยจะดอก
สวยงาม
เฮ้ยโดดยังอันนี้
เฮ็ดอย่างนี้เฮ็ดเพิ่งเอ้ย
เขาเพิ่งเข้าอะไรเฮ้ย เขาก็ไม่ได้ในหมูอะ มันเป็นลืบๆอยู่ปะ
อืม อืม นี่แหละ
อ๋อเบิด
นี่แหละ
เดี๋ยวเอาตกมาเนี่ยเอาตกได้ดอกนะ
เออ
แล้วได้จะดอกนะ
อื
อือหือทำไมสวยจัง
ม เป็นบีเลย
ปิดหวีเลยเหรอ ไม่มีคนเห็นเนาะ
เออ เออ
เป็นกำ นึกว่าไม่เห็นเอามาเอาพี่สองดอกก็ได้
ไหน
นี่ไง
เออทางนี้พวมหนุ่มพวมจูบเนาะ
นี่ อืมผมหนุ่มผมจุ๋มงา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 มมาเด้อเก็บเห็ด
งามงาม โอ้พอพี่น้องเอ้ยพอกันเต็มกระดากระจังกระจัง
พูดนะพูดนะ พูดพูด
ม่วนม่วนมือนี่
ม้วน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  เนี่ยอันนี้มันสองดอกนี่เว้ากันไกลนาง
พ่วมจุ๋ม พ่วมจุ๋มพ่วมจุ๋ม
อีนางมันลืมกระตามึงมึงเอากระตามา เอาเฮ็ดอันนี้เด้อ เฮ็ดแล้วก็ได้เอาเสียดอกนี้เด้อ
เออ
เอานะแม่เฮาบ่ได้ว่ากันแม่ล่ะเอารถปั่นกันงามคักเลย
พี่น้องเอ้ยเห็ดก่อแดงไง
ก็เด็กเนี่ยอยู่ข้างตายไงโอ้คือมาให้มาที่นี่
อืม อืมเห็นเนาะ กองไว้เออดอกพุ่มจุ่มพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม กองไว้พี่น้องกองไว้
เต็มข้างห้าก่อนนะ
พ่วมตุ่ม
เนาะ โอ้กันเนาะนะ
ทางนี้พ่วมตุ่ม โอ้ เฮ้ยสารพัดเฮ็ดจ้ะพี่น้องจ๋ามือนี้นะ อ่อนซ่อนลาย มานคักมือนี้พี่น้อง พูดอะ เต็มตะกร้าผ้านี่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนเด้อ
เอาให้แค่นี้ เอาเอา
โอ้ยแต่ขายังไง
ตาเนี่ย มึงไปเที่ยวใส่จุ๊
ไข่ไก่อันนี้พี่น้อง โอ้ยมีดไปหยุดคนกระตา เอาแต่แล้วเนาะ ช่องไก่คือมีช่องไก่เนาะพี่น้องเอ้ยของแท้แม่มันอยู่พี่พี่น้องเอ้ยอันนั้นไข่มันจนเปื่อย จนว่าฮักทิ่มพี่น้อง เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้พี่น้อง พี่น้อง โอ้มันล้มเองเลยพี่น้องเลยคนบ่มาพอมันมันเท่า คุณนะ อ่อนโซนโอ้ย อืม อืม พ่อบ่เฮ็ด โอ้ อันนี้บัดไข่เฮ็ดละโงะอันนี้ นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยไข่เห็ดไข่เป็ดไข่ก้าน ไข่เห็ดละโงะ พี่น้องเอ้ย หนึ่งดอกสองไข่โอ้ไข่หนึ่ง ดอกสวยนะจ๊ะ โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดค่ะ เฮ้ย โอ้ยแม่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยอ่อนโซนนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดพี่น้องเฮ็ด พุ่นน่ะ โพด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 พี่น้องเอ้ยเอาหลายหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดพุ่นน่ะจนได้หาบจนได้คอน อุ้ยพี่น้อง
อู้เมื่อยเมื่อย
จักได้หลายบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ยหาบเฮ็ดพุ่นน่ะ
โอ้ย ห้ามเฮ็ด
หาบเฮ็ดออกมาจากเทิงภูพุ่นน่ะพี่น้องคือลังย่างเมื่อพุ่นน่ะ
นะรถเขาเจ้าพนักออกเมื่อได้พุ่นนะ
จะได้หาบ
เขาเจ้าหาหาสิได้พุ่นนะ
อุ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ด กระดอกกระเดีย
จะมาหาสิเฮ็ด
โอ้พุ่นน่ะรถยังเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
รถเขาจะยังเป็นไม่ใช่พ่อมัน
รถหาเฮ็ดเฮ็ดออกกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยอ่อนซอนดิ
เบิ่งเฮ็ดพุ่นนะเบิ่งรถรถหา
พุ่นน่ะ
ผู้มอเตอร์ไซค์ถ่ายมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
เฮ็ดได้แล้ว ไอ้พูดกันพูดอะพี่น้องคน กระต่ายเฮ็ด เต็มเลย กำลังกลับพี่น้องผลงานที่ได้วันนี้ เยอะมาก
ผลงานวันนี้นะจ๊ะ ได้หาบนะเห็ดนะ
เยอะจริ
ไม่รู้ว่าหาบเห็ดหรือหาบกระตา
งๆ
ดูเอาเลือดถุงเห็ด
เดี๋ยวไปเบิ่งอันผลงานด่วน
เหลือกระมอง
รถพี่น้อง ตอนนี้ขอเวลาย่างสักก่อนพี่น้อง
ให้เหลือกระมอง ตีปูตียา
เมื่อยเมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งได้หลายเฮ็ดกันได้พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย
โอ้ยตายแล้วเอาตาคุ้ยคือผู้พ่อ
ผลงานพี่น้องพี่น้องพี่น้องผลงานพี่น้อง
แต่ว่าเราซื้อมากั้น มายับขึ้นมาอ๋อพอมันกล้วยฮะ
พูดอะ เมื่อยบ่ยาย
บ่บ่เมื่อยดอก
บ่เมื่อยตี
บ่
โอ้พูดอะเพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นละบ่เมื่อยยายนี่
ได้เฮ็ดบ่เราบ่เมื่อย
พูดอะ พูดอะพูดละกะตะกาผ้าเอาก็ได้เฮ็ดละโงกเหลืองกันนะ
ห่วยมีแต่เน่น้อยเนาะยังคู่บ่อยู่
อืมมันจะ อ๋อ
ยืด
เฮ็ดเตอร์นี่
เนาะ
เฮาไปเห็น
เฮ็ดนั้น
คือเฮามา
หมากอันบักพร้าว
พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เออเนี่ย
อันนั้นน่ะ
พูดอะพูดอะ
นานเฮ็ดอันขานนกยุง
อ๋อ
เดี๋ยวเฮาไปเห็นบักพร้าวอันนั้นน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮ
ก็ป้าเห็น็ละโงกเหลืองก็บ่มีผู้เอา
ดพูดอะนี่ก็ได้พูดอะ
เปิดเอานะเปิดเอา
พูดอะพูดอะ
ยังตะกร้านึงเด้ออยู่รถผุนบ่ได้มีแค่นี้
พูดอะ
เดี๋ยวใส่แว่นตาเข้าไปรถ
เมื่อยเมื่อยพี่น้องแต่ว่ากัน
ห้วยมันบ่แม่นเห็ด
ผลงานที่ได้ก็ สุดยอดค่ะพี่น้อง ผลงานที่ได้วันนี้เต็มรถกระบะพี่น้องเอ้
ทั้งเฮ็ดนะเพื่อนลูก
ยพูดอะ พูดอะโอนซ่อนหลายๆพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็สบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเมื่อยเฮ้ พุ่นนะพี่น้องมาหอดบ้านหอดเมืองแล้วเฮ็ดพุ่นนะเฮ็ดผลงานที่เจ้าของได้เลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ได้รวมหมู่รวมพวกอันนี้ผลงานเจ้าของกันดิพี่น้องพุ่นนะ อันนี้ถาดเฮ็ดละโงกอันนี้เฮ็ดรวมเฮ็ดรวมพี่น้องพุ่นนะ อ่อนซ่อนหลายๆเต็มตะกร้าสองกระตาสามตะกร้าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
เตรียมหน่อย
ยอด
เออเออเออไปกิน